โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ไหน ต่อจาก part ที่แล้วนั่นแหละก็คือติดอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้ แล้วคือข้างบนมันเยอะมากเลย คือไม่รู้กินอะไรเข้าไปแล้ว monster มันเกิดขนาดนี้ คือไม่ได้กินอะไรมันมาของมันเองนั่นแหละ พวกนี้มันยุ่งวุ่นวายจริงเลย ต้องยิงให้มองเท่งทั้งหมด ฮึบ ขึ้นข้างบนได้ไหม ไปให้หมดได้ไหม ไปให้หมดได้ไหม เฮ้ย ไป คือมีทางที่จะแบบเคลียร์พวกนี้ให้หมดแบบสิ้นซากเลยไหมเออเฮ้อตัวเล็ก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  รำคาญตัวเล็กตัวน้อยเหลือเกิน ฮึบ เอ้ย เกาะตรงนี้ได้วะหวานหมู โอ้โอ้โอ้ชึบ ขึ้นข้างบนนี้ได้ รอดแล้ว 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 โอเค ขึ้น รอดแล้ว รอดแล้ว เอ้ย จึ๊บ โอเค ถึงรางรถไฟข้างบนแล้วแบบที่ต้องการ อ่า กินยาสว่างนี่ยาหมด ไว้ไว ไม่สว่างนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย กินยาฮิวละ ทางนี้ต้องมีทางไปต่อ มันต้องมี มันต้องมี ปี ปี ปีรันย่าตัวหนึ่งนะ โอเค เฮ้ย มีแบบนี้ มีแบบนี้ ตรงนั้นมีห้อง ข้างบนก็มี ไม่ ข้างบนไม่มีว่ะ โคตรมั่วเลย โอเค ถ้ามีแบบนี้ก็น่าจะเป็นห้องที่มันได้ Staff of Lego คือถ้าเจอต้นไม้แบบนี้ก็คือมีของชัวร์ แต่ว่าขอลงไปข้างล่างนู้นก่อน ข้างล่างนู้นมันมีของแน่ๆ ห้องนี้ ก็มันมีกล่องอะ มันจะไม่มีของแน่ๆได้ยังไง แต่ว่าเจอต้นไม้แบบนี้คือมันมีของ แต่ว่าของข้างในต้องลุ้นเอา น่าจะเป็น Staff of Lego แหละ ถ้าเดาๆเอานะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือ Terraria เนี่ย โลกเล่นทีไรคือมันต้องเลอะเทอะตลอด ถามว่าเลอะเทอะของเราคือยังไง คือมันต้องเจาะแบบเลอะเทอะทุกโลก ก็คือเลยพยายามเลี่ยงการขุดแร่ไม่งั้นมันจะเลอะเทอะกว่านี้ ฮึบ ขออันนี้ด้วย เออ นั่นแหละ ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไปแต่งบ้าน chandelier เนี่ย เออ ขอหายใจก่อน หายใจก่อน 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 หายใจไม่ออก มันจะมืดไปไหนวะเนี่ย ปึ๊บ มีอะไรใส่เข้าไปได้ใส่ให้หมด อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย Jungle Spoil ไม่ต้องใส่ เพราะเราต้องไปทุบมันมาอีก ปึ๊บ ประมาณนี้ โอ้โห ของกาก กากจริงๆ มันจะมืดเลยขนาดนั้นวะน่ะ โคตรมืดอะบอกเลย torch torch ยังไม่หมดวะนึกว่าหมดแล้ว เจอห้อง ห้อง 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 ข้างบนนี้ไม่ใช่ห้อง มันเป็นต้นไม้ลูก มันคือต้นไม้ แต่ว่าในต้นไม้มันต้องมีของ เราเชื่อว่าในต้นไม้มันต้องมีของ แล้วทำไมกูเกาะอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ต้นไม้เหินฟ้า ปึ๊บ เออ นั่นแหละ ขอที่ตกปะไม่ได้อีก โธ่ นี่ที่ เอ้ย teleport potion ได้อยู่ ได้อยู่ เผื่อเอาไว้เล่น อันนี้ทิ้งไปเลย ปืนนี่อีกแล้ว ปืนนี่อีกแล้ว ไม่มีประโยชน์ ไอ้ปืนไม่มีประโยชน์ เอากลับไปขายดีกว่า ดูถ้าจะได้ตังค์ มี skeleton อยู่ข้างในด้วย ไอ้ตัวนี้มาสิ เออโหโห เห็นตัวข้างล่างมาตกใจนึกว่ามันจะบินขึ้นมาหาเรา pickaxe อันเก่าเก็บไปเถอะ หมวกนี่ก็เก็บไป นี่ก็เก็บไป นี่ก็เก็บไปเถอะ นี่ก็เอาไปเถอะ นี่ก็เอาไปเถอะ นี่เอาไปเถอะ นี่เอาไป เอาไป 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 ธนูเก่า ธนูกาก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเก็บใส่ piggy bank ดิ โห งงต้องนาน ไม่บอกกันเลย ใครจะบอกล่ะ ประมาณนี้ ยัดเข้าไป มีอะไรยัดเข้าไปให้หมดอะ ตึ๊บตึ๊บ ชึบ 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 งงแล้วเนี่ยคือการลง การเล่นเกมนี้มันเป็นอะไรที่ ก็ยังดีอะถ้า Minecraft อะ Minecraft วุ่นวายกว่านี้อีก ตอนนี้ต้อง แต่จุดประสงค์เรามันไม่ใช่อย่างนี้จุดประสงค์เราก็คือแป๊บนึงขอชึบชึบชึบขาดอีกกี่ดวงเนี่ย ขาดอีกประมาณ สองดวง ไม่สองก็ไม่สองก็หลายอะ ถามว่าเงียบทำไมคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรต่อไปทางนี้ต่อกันดีกว่าเผื่อเจออะไรดีๆมันจะมีเหรอมันจะมีเหรอ ไม่มีอะไรไหมไม่มีทางตันโอ้โห ไม่น่ามาเลย แล้วก็มีตัวอะไรเต็มไปเลยไม่รู้ เมื่อกี้จะพูดอะไรก็ลืมไปแล้วเอาเป็นว่าช่างมันดีกว่า จุดประสงค์ของการที่มาก็คือเราจะมาหาที่ตกปลานั่นเองแต่ว่าเรายังไม่เจอเลยมันต้องเป็นห้องอะห้องแบบห้องพิเศษเลยอะ เออขี้เกียจขุดเจาะ ระเบิดแล้วกัน เป็นทางเลือกที่ดีโป้ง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 โลกไงมันก็ต้องเละทุกโลกอยู่แล้ว Terraria เกมเละแห่งปี โอเค ยาสว่างหมดอีกแก สว่างไม่สว่างไม่รู้กดกดไปเถอะ ยาหาใหม่ได้ เล่นสายตกปลาไงมันก็หาใหม่ง่ายๆเฮ้อเฮ้อพึ่งพึ่งพึ่งลงมานี่พึ่งลงน้ำได้เกมนี้ ความสมจริงอยู่ไหน อะไรคือพึ่งลงน้ำได้วะ โอเคเราจะคว้างนี่ลงไปเยอะๆเลยไดนาไมต์เนี่ยมันจะได้ระเบิดแบบบึ้ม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  นั่นแหละเราจะได้ลงไปง่ายๆหน่อย ระเบิดนี่อำนวยความสะดวกให้เราเป็นอย่างยิ่ง ฮึบฮึบเกาะข้างบนเฮ้ยเจอ granite biome ถามว่า granite biome ดียังไงมีห้องโอ้โหหัวใจอันหนึ่ง แล้วก็คือเจอไอ้นี่ด้วย เจอรางรถไฟแต่ว่าเราเผื่อไปทำรางรถไฟพัง ก็ต้องขับรถไฟ รถไฟน้ำถือว่ามันเป็นแบบรถไฟแบบสวนน้ำแล้วกัน มันใช่ไหมเนี่ย เออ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 โอ้โหรางรถไฟโคตรยาวเลย หวังว่าจะพาไปเจอห้องเลยสักโอ้โหไม่เจอ แต่ขอไปฝั่งนี้ก่อน โอเคสลามมันมีความสามารถพิเศษลอยน้ำได้ก็ช่างช่างหัวมันข้างบนเขามีอะไรอีกไม่มี ฮึบมีอะไรอีกไม่มีโอเคจะไปดูฝั่งดีกว่า คือต้องลุยน้ำไปลุยน้ำมาเนี่ยนะ ชีวิต โอ้โอ้ โคตรหนืด โอเคเราจะไปดูอีกฝั่งดีกว่า อีกฝั่งจำได้ว่ามันโอ้โอ้โอ้ ตรงนี้มันตันใช่เออหัวใจอันนึงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บอือหือได้หัวใจครบก็โอเค หัวใจได้ครบก็โอเคปึ๊บหัวใจเต็มหรือยังไม่รู้ต้องรอดู โอเคเต็มยังเต็มแล้วได้แล้วครบแล้ว เราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ไม่เป็นไรมีตัวช่วยฮึบนี่สลามกระโดดสูงเดี๋ยวอืมอืมมันเป็นยังไงนักหนาตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยของกูโหดแล้วมึงตีกูมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว ฮึบ ไปฝั่งนี้กันรู้ว่ามันต้องมีของน่าสนใจเออเร็วเร็วเร็วโอ้โหทางตัน สวยแล้วสวยแล้วเฮ้บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกาะไม่ทันมีตายเฮ้ยหมวกหมวกเฮ้ย เอ็น พี ซี ตัวนี้มาจากเราฆ่าบอสตัวหนึ่งโอเค เอ็น พี ซี ตัวของกิจกรรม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 อะไรไม่รู้ ของที่มัน crossover กับ Dungeon Defender ไม่ต้องพูดทุกครั้งก็ได้เออเฮ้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 อต้องแบบนี้ดิ มีต้นไม้อีกต้นอ่ะ ขอที่ตกปลาแล้วกันใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะเหมือนเดิมเลยอย่างน้อยก็เก็บมันไปเถอะแล้วก็ขุดอันนี้ไปด้วยเออไม่ต้องเอาไปก็ได้ เออพึ่ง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  เราว่าถ้ามันไม่มีก็ต้องไปใช้ที่ตกคิมสันไม่ก็รอให้ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี พ่อค้าเร่ร่อนมา เอาจริงป่ะไม่ต้องหาก็ได้ที่ตกปลาเอ้ยโอ้โหเยอะจริงเลยโอ้โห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  ถามว่าหุทำไม ปิรันย่ากัด โอเคเราจะลงไปทางนี้กันดีกว่า เห็นหนทางแห่งความเจริญมีอีกห้องนึงว่ะคือไม่รู้ว่ามันจะใช่ไอ้นี่ไหม โอเค ตรงนี้ก็โอเคเดินลุยลาวาแบบชิวๆเพราะเอาละเอาน้ำลงมาด้วย เออนั่นแหละโคตรชิล โอเคเราจะลงไปตรงนี้กัน เราไม่ต้องการให้น้ำมันมายุ่งกับเราเราจะขึ้นมาแถวนี้ปึ๊บปึ๊บ กินให้หมดอะยาอะไรสวงสว่างอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทางนี้โอ้โหโอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้บอกเลยว่ามีประโยชน์พูดจริงอันนี้อันนี้ได้อยู่ ที่เหลือก็เก็บไปเลยอันนี้ก็ไม่เอาไม่เอา ทิ้งไปเลยเรามีแล้ว มีแล้วอันนี้ก็หย่อนแม่งตรงนี้แหละโอ้ยระวังเจ็บระวังเจ็บตูม ยังอีกโอเคตูมแล้ว พอใจแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือได้ตามจุดประสงค์เรียบร้อยแล้วก็คือเรารู้สึกว่าถ้ามันใช้เวลานานขนาดนี้แล้วยังไม่เจอนะ แบบก็ไม่น่าจะไม่อยากจะหาแล้วก็คือมันใช้อย่างอื่นแทนกันได้เดี๋ยวมีอีกเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรากไม้ คือไม่อยากจะลงไปเยอะแยะเป็นอะไรที่น่าเบื่อกับการลงเหมืองใน Terraria แต่ว่าขอลงไปสำรวจข้างล่างนิดนึงนะเผื่อมันมีอะไรนิดนึง เผื่อมันมีอะไรดีๆไม่มีอ่ะ นั่นไงว่าแล้วแม่งไม่มีจริงด้วย ความเจริญหาความเจริญไม่ได้จากแถวนี้กลับกันดีกว่า โอเคเรากลับมาถึงนี่แล้ว เอ็น พี ซี กอบลินมาอยู่บ้านเราแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เราทำการผสมไอเทมได้แล้วรองเท้าเราจะดีกว่าเดิมด้วยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมาก เอ็น พี ซี กอบลินมานี่ดิ มานี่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 เออเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง เราต้องใช้อันนี้อย่างแรกเลยอันนี้ มันเป็นที่ผสม accessory เข้าด้วยกันปักไว้ตรงไหนดีปักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเรามีของอย่างแรกที่เราผสมได้แต่ขอเก็บ ขอไปเคลียร์ของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาโอเคตอนนี้เราเคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วฝนมันก็ตกพอดีเลยแล้วก็จะเอาของที่เราได้มาที่มันแบบเกินๆมาเนี่ยเอาไปขายทิ้งซะจริงๆก็ขายไปหน่อยหนึ่งได้อันนี้เป็นหมวก night vision ก็คือ คือสองอันเนี้ยแทบไม่ต่างกับยาสองอันนี้เลยเอานี้ก็คืออ่ะ หมวก night vision แทนยานี้ Mining Helmet แทนยานี้ เอาง่ายๆคือมันเป็นของแบบว่า ไม้เบื่อไม้เมา ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช้คำถูกว่าไม่รู้แล้วขายทิ้งไปเลยเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วหลังๆเราจะเปลี่ยนมาใช้ยาแทน โอเคเราจะขายของที่เรามีทิ้งไป อันนี้มีซ้ำอันนี้มีซ้ำอันนี้เราก็ไม่ว่ายน้ำอยู่แล้ว โอเคทิ้งไปแล้วกัน ที่เหลือเราก็ใช้ เราเอาโต๊ะที่ซื้อมามาวางตรงนี้แล้วใช่ไหมเรามีของอยู่ สองอันนี้ที่เราเคยได้มา แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่เราได้มาจาก jungle หวังว่ากูยังไม่ได้ขายทิ้งไปนะ ขอเถอะ ขอเถอะ ขายทิ้งร้องไห้เลย รู้สึกว่าชิปหายแล้ว เอาจริงดิ อ้า กูขายทิ้งไป จะร้องไห้ เอาอีกแล้วเหรอ กูเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ขอกลับไปดูย้อนเก่าตัวเองหน่อยได้ไหม คือ กูเนี่ยนะขายของทิ้ง เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ประสบการณ์ ฮึเศร้าใจ นี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหม ขายไอเทมทิ้งไปอีกแล้ว ทิ้งไปตอนไหนก็ไม่รู้ เอ้ย เออ เอาเป็นว่าช่างมันดีกว่า เพราะว่ายังไงเราก็มีสูตรลัดอยู่ดี โอเค เราก็ซื้อรองเท้าอันนี้มา อีกอันนึง ฟึบ แล้วก็มาผสมกับอันนี้ เราจะได้เป็นรองเท้าที่ดีขั้นหนึ่ง คือไม่รู้มันผสมได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ก็ต้องกลับไปเอาแบบหาเดิมใหม่ โอเค ได้แบบนี้ ก็คือไอ้แบบนี้มันอัปเกรดได้อีกขั้น แต่ว่าเราต้องมีอันที่มันเป็นคล้ายๆ อันเนี้ย ใครเห็นหน้าตาคือแบบจะอ๋อเลยเนี่ย เนี่ย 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 ทำหายไปไหนไม่รู้ ก็ผสมรวมกับอันนี้ คือทำหายไปไหนไม่รู้ จะเศร้า เออ แล้ว เอารองเท้าหายอีก เอา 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 เอารองเท้าอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห โห น่าจะได้รองเท้าสีเหลืองที่มันวิ่งโคตรเร็วแล้ว คือเอาไปไว้ไหนเนี่ย ไม่ใช่ตาถั่วแล้วไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะ โอเค ไม่อยู่ในนี้ด้วย ในนี้ก็ไม่มี ในนี้ก็ไม่มี ทำไมชีวิตมันน่าเศร้าอย่างนี้วะ ทำของหายกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค อย่างน้อยเราก็บินได้ แล้วก็โป๊ะ โอ้โห เจ็บไหมนะ เจ็บไหมนะ เออ ลืมขายอันนี้ ปืนนี่ได้มาตั้งโคตรเยอะเลย แต่มันแบบไม่มีความ ไม่มีความเฟี้ยวฟ้าวอะไรเลย แบบแทบจะยิงแล้วก็ damage แทบจะไม่มี ตอนนี้เราได้ เอ็น พี ซี ตัวนี้มาแล้วก็ซื้อของมาจากมัน เอาซะแล้วส่วนใหญ่ อะไรคือซื้อของมาจากมันเอาซะแล้ววะ ตรงนี้ขายอะไรบ้างเนี่ย ที่เรียกกิจกรรมเหรอ คือยังไม่พร้อมลบเลย งำเลย ตอนนี้ต้องทำอะไรต่อไปดิ งง งงงายกับชีวิตมากเลยตั้งแต่ทำไอเทมหาย รู้แล้วทำอะไร จับหนอนแล้วก็ไปตกปลาซะ ไปตกที่ jungle น่ะ มีโอกาสที่ได้กล่อง jungle เพราะเราได้กล่อง jungle jungle ไม่มีกล่องปะวะ นั่นแหละปัญหา เออใช่ไหม jungle มีกล่องปะวะ เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่นึกว่าทำหายไปอีก เดี๋ยวแล้วกล่องนี้มันมีไอ้นั่นไหม มีเถอะ มีเถอะ ไม่มี ถามว่าไอ้นั่นคืออะไร ทำไมทำเสียงสั่นร้องไห้เหรอ มั้งเออหนอนหนอนสามตัวโอ้โหชอบเวลาฝนตกอย่างนี้แหละ โหมันสนุกสนุกสนุกได้หนอน หนอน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 เรารู้สึกว่ามันใช่จะถึงเวลาที่เราควรจะสร้างบ้านจริงๆจังๆแล้วนะเพราะ เอ็น พี ซี เราก็มาเยอะแล้วนะ จริงๆก็คือตอนนี้เราไม่ได้ที่ตกปลาดีๆอันนั้นใช่ไหมเราว่าเราจะไป Crimson กันดีกว่าก็คือไม่มีทางเลือกหรือไม่ก็ไม่ต้องไป Crimson แล้วก็ไปตกปลาตามปกติของเรานั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คือเราไป jungle มาแล้วไปได้หัวใจครบแล้วตอนนี้ก็คือภารกิจ mission complete ก็คือตอนนี้กลางคืนใช่ไหมเอา target dummy ไปฆ่า เอ็น พี ซี นี่ดีกว่าไหม ฆ่าบอสกับ skeleton โอเคเดี๋ยวเรากลับมาคือตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรตั้งแต่ทำ item หายไปเนี่ยโอเคเดี๋ยวกลับมา โอเคกลับเข้ามากันอีกรอบหนึ่งตอนนี้เรารู้ว่าจะทำอะไรดีก็คือ การไปตกปลาที่ jungle เนี่ยมันจะทำให้เราได้ของที่เรียกว่า เบ็ดตกปลาสีเขียวเออมันไม่ได้ชื่อเบ็ดตกปลาสีเขียวหรอกแต่คือการไปตกปลาที่ jungle อาจจะทำให้เราได้ของที่มันเป็นเบ็ดตกปลาสีเขียวด้วยมันมีโอกาสอยู่แล้วเราก็จะได้อันเดิมที่เราอยากได้กลับมาก็คือนี่เป็นโอกาสแก้ตัว ก็แต่ว่าพลังตกปลาของ ที่ อันเนี้ยของ corrupt อ่ะอันเนี้ยมันยังไม่ดีเท่าของ crimson เดี๋ยวเราไปเจอกันในอีกโลกหนึ่งที่เป็น biome crimson แล้วกัน เดี๋ยวนี่โลกเรา biome corrupt เมื่อกี้พูดผิดปะวะเอาเป็นว่างงกับคำพูดตัวเองเหมือนกันตอนนี้เราจับหนอนเยอะๆที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเราก็ไปตกปลากันดีกว่าไอ้ตัวนี้จับไปด้วยเลยเอาปลาไปตกปลา โอเคเอาหนอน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  หนอนหมดเหรอหนอนมีต้องยี่สิบเจ็ดตัวแล้วก็หนอนดาว ก็โอเคไอ้พวกนี้คืออะไรที่พลังตกปลาน้อยๆเราจะไม่เอาไปแล้วกันก็คือเราจะเน้นแบบพวกที่ยี่สิบ up ขึ้นไปอันนี้ก็หนอนประมาณยี่สิบห้าอันนี้ยี่สิบโอโอเคอยู่ อันนี้ห้าอันนี้สิบโอ้โหโคตรกากเลย อันนี้สิบห้า นี่ยี่สิบโอเคได้เรื่องอยู่ สองอันนี้กากแล้วก็เราจะเอาดาวไปด้วยเราจะผสมดาวอ่ะดาวหมดเหรอ โอ้ดาวหมดอีกอ้าวดาวไม่หมดนึกว่าดาวหมด ให้มันได้อย่างนี้ดิเราจะได้หนอนดาวเพิ่ม เออนั่นแหละหนอนดาวสิบเจ็ดตัวเอาไปตกปลาเดี๋ยวเราไปเจอกันในต่างโลกที่เป็น biome crimson แล้วจะไปทำการฆ่าบอสกันด้วยวิธีเดิมวิธีเดิมคืออะไร เอาบล็อกมานี่สิ โอเคแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน biome crimson ที่ต่างโลกโอเคตอนนี้เราอยู่ในกันอีกโลกหนึ่งก็คือตรงนี้เราเคยมาสำรวจโลกนี้มามาโกนไม้ในโลกนี้แหละสังเกตได้ว่าไม้ถูกโกนไปหมดเลยแล้วก็มีเศษซากลาวาคือเราลดใส่ต้นไม้นั่นเองก็คือมาเอาไม้ก็คือไม่อยากจะใช้ระเบิดใส่โลกนี้เท่าไหร่เพราะว่าระเบิดสมัยก่อนเป็นช่วงขาดแคลนตอนนี้ก็คือปัญหามีอยู่อย่างเดียว biome crimson อยู่ตรงไหนใช่มันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ที่ไหนและอยู่ตรงไหนและอยู่ยังไง ฟึบฟึบฟึบเฮ้ยดีนะบินได้ปึ๊บ แล้ว dash ไม่ได้ลืมเอา dash ได้ด้วยดีกว่าจะได้เร็วๆคือเราจะมาหาไปพร้อมกันดีกว่าคือแบบเหงาอยากจะพูดอยากจะโม้ไปด้วยอะไรประมาณนี้ คือไม่ได้สำรวจไปทั่วเออเฮ้อเฮ้อจะเดินไปทางนี้ดีกว่าเผื่อเจอพีระมิดเจอพีระมิดนี่ยิ้มแฉ่งเลยนะ โอ้โห มีกล่องเอาไหมเอาไหมเอาไหมสักหน่อยเผื่อได้ที่ warp อะ ได้ที่ warp นี่ก็ดีใจมากเลย คือที่ warp นี่เป็นอะไรที่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าขี้เกียจเหลือเกิน ยาขุดเร็วมาสิเออนั่นแหละขุด ขุดแบบโคตร speed ปึ๊บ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 ขอ ไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ยาวะ ฮึบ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  โอเคมาทางนี้หวังว่ามันจะมีอะไรดีๆบ้างนะ เพราะว่าเรากินยานี่เลยดีกว่าจากที่ได้มาเนี่ย คือไม่คิดจะให้ที่ warp กลับบ้านกันบ้างเลยเหรอโคตรใจร้าย ไหนบอกจะมา crimson แล้วนี่คือออกนอกลู่นอกทางแล้วเนี่ย คืออยากได้ที่ warp กลับบ้านจะได้ไม่ต้องมานั่งกินยา recall potion เป็นอะไรที่โคตรทรมานเลยมันมันต้องมานั่งกินยา recall ปึ๊บขุดนี่ดีกว่าเผื่อมีหนอนออกมาเออนั่นแหละทะเลทลายอีกแล้วทะเลทลายมีหนอนออกมาอีกแล้วมีหนอนออกมาอีกแล้วอืออือ slime อย่าเกะกะอย่าเกะกะได้ยา recall ยา recall นี่ของจำเป็นทุบอันนี้ด้วยต้องมีหนอนออกมา ว่าแล้ว ปึ๊บทุบอันนี้ ไม่มีโคตรใจร้ายเลยเอาเป็นว่าทะเลถลายมันเยอะแล้วไปดีกว่า หา crimson ให้เจอโอ้โหทำไมหน้าตา หน้าตามันเป็นงี้ ไม่สวยเลยเป็นภูเขาที่ขอที่ warp กลับบ้านที่ warp ไม่ได้อีกแล้วแต่ว่าได้อันนี้ เอาไว้ทำเอาไว้ทำเชือกนั่นเอง ก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้น biome นี่แกเบื่อ biome ทะเลทรายเหลือเกิน ตั้งแต่เล่น Minecraft นะ Minecraft ก็บ้านอยู่ใน biome ทะเลทรายนี่ jungle มีแววไม่เจอ crimson แล้วแต่ก็เป็นไปได้ขอเออเฮ้ยที่เหมาะตกปลามากเลยเอ้ยตกปลาในโลกนี้ได้อยู่ว่ะ ที่เราบอกว่าจะตกปลาคือมันตกตรงนี้ได้เป็นอะไรที่ดีมากแต่โลกเราก็มี ต้องกลับไปดูในโลกเราก่อนถ้าในโลกเราไม่มีก็เดี๋ยวเรามาตกในโลกนี้กันก็คือพื้นที่มันน่าตกโอ้โอ้โหได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เอามาเถอะ รู้สึกว่าฝั่งนี้มีแววจะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเมินยาแสงสว่าง เพราะว่ามันช่วยทำให้เราโอ้โห ได้นกสองตัวอะไรยังไม่ทันยิงเลยได้นกสองตัวแล้ว ปึ๊บโอเคถึง crimson แล้ว พูดอะไรเนี่ย ถึง crimson แล้ว คือตอนนี้ก็คือต้องเตรียมเออเฮ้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 ออย่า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  หืมตีเอาตีเอาเลยเว้ย โอ้หัวใจไม่เอาแต่ไปหาในโลกตัวเองก็ได้ ถึงมันจะมีไปโอ้แบบนี้แหละใช่เลย แบบนี้แหละ ถามว่าไอ้แบบที่เห็นนั้นมันคืออะไร ถามว่าทำไมถึงขุดบล็อกนี้ได้เพราะที่ขุดมันเป็นที่ขุด corrupt มันเลยขุดเฮ้อเฮ้อเฮ้อ flesh monster flesh monster ฮึบฮึบฮึบปืนจาก corrupt อย่ายุ่ง เอ้ยเออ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  โอ้เจ็บอะเจ็บเจ็บเจ็บอืม โคตรแรง แม่งกัดโคตรแรง ปืนเราก็แรงด้วยนะ แต่มันแรงกว่า ฮึบครีมเทนเหรอครีมเทนเหรอ อุดเลยอุดเลยไม่ต้องมาไม่ต้องมาขอเข้าไปตรงนี้ก่อน คืออยากเข้าไปดูว่านี้มีอะไรมีโอกาสได้ Staff Origo ไหมก็ที่ตกปลาจะได้ไม่ต้องไปตกปลา ยังไงเราก็ต้องตกอยู่ดีไม่ใช่เหรอจะได้แบบว่าเอาทำรองเท้าเดิมคือรองเท้าเดิมไม่จำเป็นเท่าที่ตกปลาที่ตกปลามันเป็นอะไรที่แบบว่าจำเป็นกว่าเยอะเลยคือได้ที่ยิ้มแฉ่งเลยคือมันไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในกล่องแบบนี้ไหมแต่ว่าเห็นเขาบอกกันว่ามันอยู่ใน jungle ใครใครเขาบอกวะไม่ใช่ใครเขาบอกหรอ ก็ไม่ใช่อีกแล้วโธ่ อืม คือในวิกิมันบอกว่ามันอยู่ใน jungle แค่นั้นแหละ หลังๆเริ่มเบลอร์กับสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลย โอ้โห โอ้โหหืมหืมอันนี้สะใจกว่าเยอะเลย มันรัวไงมันรัวคือมันมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานพูดมั่วซั่วไปแล้ว มันก็ damage ไม่ได้แรงอะนะแต่มันรัวมันเลยหนุกโอ้โห biome อะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ เยอะไปแล้วนะ เฮ้ยมันเยอะมากเลยอะ เยอะแบบเยอะแบบน่าแปลกใจอะ ฮึบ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  ต้องลงแบบค่อยๆโอ้โหไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว หก สามตัวแม่งเกาะกันมาขนาดนี้ เกาะเป็นปิงเลยข้างล่างนี่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น crimson โอเคจะลงไปทางนี้ดีกว่า มีโอกาสอยู่รอดปลอดภัย ค่อนข้างเยอะ ไปทางนี้แหละทางลัด คือเห็นมันมีแสงแสงตรงนี้ไงลงมาทางนี้เขาดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ เราต้องทุบ ทุบทั้งหมดสามอันบอสถึงจะมาแต่ว่าเราจะทุบอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วกันเพราะพื้นที่ตรงนี้มันมันเหมาะเหม็งในการฟาร์ม เฮ้ยโอ้โหคิมเทนแม่งล่องหนเฮ้ยฮึบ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 อย่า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  อย่าเข้าใจไหมอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เอ้ยหืม มันไม่รู้มัน มันไม่มันไม่สะใจนะโอ้โห มาเป็นขโยงเลย ทำไมไม่มาร้อยตัวเลยล่ะ รวยเงินเลยโอ้โหเดี๋ยวตัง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 แปดสิบสองโกเพิ่งจะเห็นว่าเอาตังใส่ไว้ในตัวเยอะขนาดนี้ ทิ้งนี่ดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งไปเลยไปเลยไปเลย ตังเอาออกมาข้างนอกตัวเยอะขนาดนี้ได้ไงวะเดี๋ยวตายทียุ่งตายทีกรี๊ดแหละกรี๊ดเป็นหมาเลย โอ้โหเศษไอ้นี่ drop เต็มเลย ขาพี่เรียกบอสได้เลยไหมเนี่ย ปึ๊บ เศษซากมันอะโคตรเยอะ หืม หยุดหยุดอย่าแม้แต่จะคิดอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาบอกว่าอย่าก็โอ้โห ลงมาเจอหลุมตัวต้นตึกอะไรเยอะแยะ โอ้โหดีนะลงมาเจอได้สองอันโอเคเรารู้สึกว่ามันไม่กล้าลงน้ำใช่ใช่มันไม่กล้าลงน้ำเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแมงมุมมันไม่รู้แต่ไอตัวคิมเทนนะไม่กล้าลง ปึ๊บ โอเคได้อยู่เราจะทุบสองอันนี้เราค่อยกลับขึ้นไปข้างบนแล้วมีระเบิดมาปะวะ ดูท่าจะไม่มีไม่เป็นไรมีที่ขุด แม่แต่ก็ขี้เกียจขุดอยู่ดิ ปึ๊บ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 ทั้งต้องทำเสียงขุดเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรทำเออเออเออไหนไม่กล้าลงน้ำวะ อ๋อมันไม่ลงมันไม่ลงไม่ลงก็เสร็จดิไม่ลงก็เสร็จดิ เอามันนี่เอามันนี่เอามันนี่ ถึงเป็นซีรีส์ที่ไม่ขุดแร่แต่ก็เป็นอะไรที่น่าเบื่ออยู่ดี โอเค ปึ๊บ อ่าได้ปืนปืนกาก แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย ปืนธรรมดาธรรมดา อ๋อชิวดาวอยู่สเปลา ทุบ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  Scheme around you อันนี้ได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้อะไรเลย อ๋อ ได้ปืนเหมือนเดิม ดวงไหมล่ะ ดวงดีจริงๆเลย ได้ของซ้ำกัน เฮ้ย แต่อันนี้ขายได้ราคาอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด มันขึ้นลำบากจริง กระโดดช้านักใช่ไหม กระโดดช้านักใช่ไหม โอเค ตอนนี้บอสจะมาแล้ว เราก็ทำการเตรียมสู้กันดีกว่า เราใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่วะ จำบ่ได้ แต่ต้องขุดตรงนี้แน่นอน ตรงนี้แน่นอน แน่นอน ปึ๊บ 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 เป็นการเกรียนที่แบบว่าโคตรเอาเปรียบ ปาบ ปาบ แล้วก็ขี่สลามสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แบบนี้ไม่ใช่ผิด ขุดออกอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ แต่เราอุดข้างๆเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ ปึ๊บ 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 เออ อย่าให้มันเป็นแบบนี้ โอเค แล้วเราก็ทำการทุบอันนี้เลย แล้วมัน ค้อนอยู่ไหนวะ โอเค บอสมา เราจะอยู่อย่างนี้แหละ เราน่าจะรอดตายนะ น่าจะนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่รอด บอกว่าน่าจะรอด คือมันมีโอกาสที่พวกนี้จะโดนโจมตีโดนเราหมดแล้วกัน เรา เราก็กินยานี้เผื่อไว้ก่อน Iron Skin Potion เฮ้ย แต่เราโจมตีมันแทบไม่โดนเลยนะ โอเค เรากิน Iron Skin ไปแล้ว แล้วก็กิน กินปลาสักหน่อยดีกว่า ปลา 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 ปลามาไหม เออ ปลามา โอเค ได้เศษซากมันแสดงว่าสู้ได้ว่ะ โอเค ได้แร่ด้วย เป็นอะไรที่โคตรเอาเปรียบคืออย่าเอาอาวุธออกมาตีมัน เดี๋ยวมันจะไปโดนแบบว่าหุ่นข้างล่างเรา แล้วเราก็จะร่วง แล้วเราก็จะโดน damage จากมัน คือสังเกตง่ายๆเหมือนแบบเราตีไม่โดนอะไรมันเลยนะ ทำงี้ดีกว่า เออ อย่างนี้ ถืออาวุธออกมาแต่ว่าอย่า อย่าเอาอาวุธเราลงมายิง ลงมายิงตัว target dummy ที่เราเหยียบอยู่บนนั้นอะ ฟึบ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  เออ นั่นแหละ ระวังมันโดนไปโดน target dummy ปึ๊บ เหลือสองตัวละ โอเค บอสมา อย่างนี้ก็ตีมันได้หน่อย คือแบบนี้บอสโดน damage ชัวร์ เพราะว่าบอสมันทะลุผ่านตัวเรา นี่ expert จริงมั้ยน่ะ นี่โหมด expert นะ ตายง่ายจัง ฟึบ โอเค โอ้ ได้ถุงนี้แสดงว่าโหมด expert เนี่ยคือเวลาเรายิง target dummy มันจะมีแบบ damage ขึ้นอย่างนี้ไง มันก็เลยเสี่ยง โอเค เราฆ่าบอสตัวนี้ได้แล้ว แล้วก็เอาแร่ที่เราได้แค่นี้มันก็พอละ เอ้า กินผิดอันต้องกินอันนี้ เราจะกลับโลกเดิมกัน ก็คือมันเอาไปทำที่ตกปลาได้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี โลกเดิม โลกเดิม โลกเดิมไปไหน ฟึบ โอเคทำที่ตกปลา แร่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 เออจริงๆไม่ต้องฆ่าตัวนั้นก็ได้นะไม่ต้องฆ่าบอสสมองแค่ฆ่าบอสลูกตา อันนี้ก็ทำชุดเกราะได้แต่ว่าไม่เอา ไม่ชอบ ทำไมไม่เปิดอันนี้ล่ะโอเคเปิดแล้วก็เท่านั้นแหละ เก็บไป อันนี้เมล็ดอะไรอะไดบูมเหรอ เก็บกล่องนี้ก่อน light crystal เก็บไว้แล้วกัน โอเคเราจะได้ที่ตกปลาที่ตกปลาที่ตกปลายี่สิบสอง fishing power ต่างกันแค่สองจากอันเดิมอันเดิมมันแค่ยี่สิบอันนี้มันเป็นยี่สิบสองเราจะมาตกปลากันใน part หน้ากันดีกว่าสำหรับ part นี้ก็ เราทำตามจุดประสงค์เราหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือมันเหมือนเป็นการต่อต่อจาก part ที่แล้วที่เราแบบติดอยู่ใน jungle อ่ะเออโอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย